มาดูจุดเริ่มต้นของความสมดุลในชีวิตกับราคาที่จับต้องได้ที่นี่นะคะ ใกล้ทางด่วนห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล โรงเรียน สะดวกทั้งไปทำงานไปเที่ยว และไปใช้ชีวิตส่วนตัว สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit ค่ะ วันนี้พามาดูโครงการใหม่แบรนด์ใหม่ของ AP ค่ะ Pleno Town พระราม 2 ที่นี่นะคะ เป็นโครงการที่มีให้เลือกทั้งบ้านทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดด้วย ซึ่งธีมคอนเซปต์ของเขาเนี่ยจะทำให้เป็น A perfect balance in life นั่นก็คือมีความสมดุลในการใช้ชีวิตนั่นเอง ซึ่งจะสมดุลได้อย่างแรกเลยต้องมีเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบายค่ะ ตำแหน่ง location ของโครงการนะคะ เข้ามาจากถนนใหญ่พระราม 2 เนี่ยเลือกได้ 2 ด้านเลยนะ ทางซอยวัดแสมดำก็ได้ ทางซอยวัดพันท้ายนรสิงห์ก็ได้ แล้วก็บนถนนใหญ่พระราม 2 ตอนนี้เราทราบกันดีนะคะกำลังมีการก่อสร้างทั้งทางด่วนแล้วก็มอเตอร์เวย์สายใหม่ รูปแบบของโครงการแนวเส้นทางเนี่ยเชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ จุดขึ้นลงทั้งทางด่วนแล้วก็มอเตอร์เวย์เนี่ยอยู่ใกล้กับปากซอยทางเข้าบ้านเราทั้ง2ซอยเลยเนี่ยเห็นไหมอนาคตซึ่งอีกไม่นานแน่นอนค่ะ เพราะว่าตามแผนของกระทรวงคมนาคม คาดว่าทั้งทางด่วนแล้วก็มอเตอร์เวย์จะเปิดให้บริการสักประมาณปี 2567 ถึง 2568 เห็นไหม อีกประมาณ 2 ปีกว่าเท่านั้นเอง โอ้โห แล้วทีนี้การเดินทางเข้าไปทำงานใจกลางเมืองออกนอกเมืองไปเที่ยวไปต่างจังหวัด รับรองการเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นอีกเยอะค่ะ ส่วนเรื่องต่อมานะคะก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน โอ้โห คุณเอ๋ย บนถนนพระราม 2 เนี่ย เพียบพร้อมเหลือเฟือค่ะ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่มีทั้งเซ็นทรัลพระราม 2 เซ็นทรัลมหาชัย หรือว่าเป็น community mall ใหญ่ๆ แบบพอโทชิโน่มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีโรงพยาบาล มีโรงเรียน ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อบริการต่างๆ เอาเป็นว่าเลือกเอาตามไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบกันละกัน และเรื่องต่อมาก็คือคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนที่นี่พัฒนาโดย AP Thailand เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมในโครงการเขาทำออกมาได้สวยงาม น่าอยู่ รวมถึง Facility ต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกกิจกรรมสำหรับวันว่างเนี่ยครบเลย มีคลับเฮาส์นะคะ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ มี kids room แล้วก็รวมถึง fitness room ด้วย ซึ่งในส่วนของฟิตเนสเนี่ยนะ ลูกบ้านสามารถไปใช้บริการไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือถ้าชอบกิจกรรมกลางแจ้ง outdoor แบบนี้เห็นไหมคะ มีสวนพักผ่อนเป็นพื้นที่สีเขียว ทำลู่วิ่ง jogging track ไว้ให้ มีสนามเด็กเล่น แล้วก็มี street บาสเกตบอลด้วย เห็นไหมรูปแบบกิจกรรมเนี่ยคุณเลือกได้หลากหลายตามที่ชอบเลยทีเดียว และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญสำหรับการเลือกซื้อบ้าน ห้ามลืมเด็ดขาดค่ะ เรื่องของความปลอดภัยที่นี่นะคะ มาตรฐานครบถ้วนเลยรปภ.กล้อง CCTV ดูแลการเข้าออกแล้วก็พื้นที่อื่นๆ ทั่วทั้งโครงการตลอด 24 ชั่วโมง และนอกจากนี้ AP ก็ยังเตรียมระบบแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart World ไว้ด้วยนะคะ ลูกบ้านสามารถใช้แอปพลิเคชันเข้ามาอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตได้แบบครบวงจรมากยิ่งขึ้น ทีนี้ถึงเวลาไปดูบ้านกันแล้ว ด้านนี้ค่ะ ที่ Pleno Town พระราม 2 วันนี้พามาดูทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ชื่อว่าลีน่าค่ะ โอ้โห คือดีไซน์การออกแบบเนี่ยเป็นโมเดิร์นที่เข้ากับยุคสมัยนะ ชอบตรงที่หน้าต่างประตูเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่ง แล้วก็จะได้แสงธรรมชาติเข้าไปภายในตัวบ้านอย่างเต็มที่ด้วย sizing ของทาวน์โฮมลีน่านะคะ หน้ากว้าง 5 เมตร ที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นประมาณ 18 ตารางวาขึ้นไป ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านคือประมาณ 107 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถ 2 คัน บริเวณโรงรถเนี่ยทำให้เป็นพิเศษด้วยนะคะ มีความลึกที่สามารถจอดรถกระบะ รถปิกอัพคันยาวๆได้ภายในรั้วบ้าน โอ้ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในค่ะ นี่ไงคะ นี่ไง ภายในทาวน์โฮมลีน่าของพลีโน่ ทาวน์พระราม 2 เห็นไหม ใช้คำนี้ได้เลยนะ ปลอดโปร่งโล่งสบาย อย่างที่บอกค่ะ ประตูด้านหน้าแล้วก็บ้านมาตรฐานข้างหลังเนี่ยจะเป็นประตูบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงขนาดใหญ่ทั้งคู่เลยนะ เพราะฉะนั้นแสงธรรมชาติความสว่างเนี่ยเข้ามาภายในบ้านได้อย่างเต็มที่บรรยากาศน่าอยู่ค่ะ รวมถึง ceiling ฝ้าเพดานชั้นล่างเนี่ยเขาให้ความสูงถึง2เมตร80 เซนด้วย โอ้โห น่าอยู่ แล้วก็ floor plan ที่เป็น Open Space กว้างๆ แบบนี้ก็ทำให้เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ง่าย อย่าง mock up บ้านตัวอย่างเห็นไหมคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ย โอ้ เป็นมุมนั่งเล่นสบายๆเลย แล้วระยะห่างในการดูทีวีเนี่ยกว้างมากนะ สามารถดูทีวีจอใหญ่ได้ ไม่เวียนหัวไม่ปวดตาอย่างแน่นอนอ่ะด้านในเห็นไหมคะ space ที่ว่าง ไม่แน่นเลยไม่อึดอัด ด้านหลังวางโต๊ะอาหาร 4 ที่นั่ง ลงตัวสวยเลย แล้วก็พื้นที่ด้านหลังเนี่ยยิ่งกว้างขึ้นไปอีกค่ะ เต็มพื้นที่หน้ากว้างตัวบ้าน 5 เมตรเลย เพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมีพื้นที่อเนกประสงค์ คือสามารถจัดพื้นที่ตรงนี้ตามที่คุณต้องการเลยนะ เนี่ยเป็นมุมนั่งเล่น เป็นมุมนั่งทำงานส่วนตัวก็ได้ หรือว่าบ้านที่มีผู้สูงอายุ ตรงนี้เป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างก็ได้ หรือจะเป็นห้องครัว เติมเคาน์เตอร์ เติม pantry มีฉากกั้นเป็นกระจกนะคะ จะได้กลิ่นควันไม่รบกวนทำได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างสำหรับบ้านมาตรฐานนะคะ บานเลื่อน ตรงนี้เป็นประตูบานเลื่อน อยากจะโยกห้องครัวมาลานซักล้างหลังบ้าน เหมือนทาวน์โฮมทั่วไป แต่ที่นี่เตรียมไว้ให้ครบทุกอย่างนะคะ ลงเสาเข็มไว้ให้สำหรับการรับน้ำหนัก แล้วก็ผนังกำแพงทั้ง 3 ด้านเนี่ยสูงรองรับกับโครงสร้างของหลังคาได้เลย โอ้โห โอเคมากเลยอะ่ะ เราได้พื้นที่ครัวที่สวย แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่แบบนี้ เลือกเอานะคะ เลือกแบบดีๆ สวยๆ บ้านเราจะน่าอยู่แบบนี้เลย มาต่อ ห้องน้ำชั้นล่างก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ น้อง co-produce เนี่ยเข้ามาเห็นแล้วเขาชอบเลยนะ เพราะว่าอะไร การใช้งานง่าย แยกโซนแห้ง พื้นที่ shower ชัดเจน แล้วก็ความสูง เห็นไหมคะ ไม่เตี้ย เวลาเข้ามาใช้ห้องน้ำ โอ้โห ไม่มีอึดอัดเลยอะออกแบบดี มา ไปดูข้างบนค่ะ โอ้ นี่ไง มีช่องแสงอีกแล้ว ตรงโถงบันได เห็นไหมคะ แสงสว่างเข้ามาโถงบันไดเราก็สว่าง เวลาเดินขึ้นลงก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นั่นเอง บนชั้น 2 นะคะ 3 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำแชร์ร่วมกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดเวลาเร่งด่วนใช้ห้องน้ำตรงกันเนี่ย แบ่งไปข้างล่างได้ค่ะ อย่างที่เราเห็นฟังก์ชันเนี่ยครบสะดวกเลย แล้วก็ประโยชน์ที่ได้ก็คือ ทุกห้องนอนเนี่ยพื้นที่กว้างขึ้น นี่อย่างห้องนี้เป็นตัวอย่าง Master Bedroom ของเราค่ะ อยู่โซนด้านหน้า ห้องโปร่งมากนะ เพราะอย่างที่บอกหน้าต่างข้างบนเนี่ยกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ๆ คือความกว้างของห้องด้วยแหละเนี่ยเตียง king size 6 ฟุต โอ้สบายมาก โต๊ะข้างมีครบ แล้วคุณดูพื้นที่สิ เนี่ย มุมนั่งเล่นส่วนตัวก็ยังมีเลยโหสบายเนาะ แล้วเนี่ยตกแต่งดีๆนะคะทำ partition ซะหน่อยเนี่ย เราจะมีพื้นที่ walk-in closet แบบนี้เลย เห็นไหม ว้าว สวยๆ เป็นห้องแต่งตัวค่ะ ลงตัวมากเลยอ่ะ หน้าต่างตรงนี้ก็มีรับแสงธรรมชาติเข้ามา ห้องนอนที่ 2 และ 3 แล้วแต่จะเรียกอันไหน 2 อันไหน 3 ตามสะดวกค่ะ แต่ว่าที่อยากจะบอกก็คือ ความอิ่มของพื้นที่ห้องนอนด้านหลังเนี่ยเห็นไหมคะ จัดเป็นห้องนอนสบายๆ สวยๆ แบบนี้ก็ได้ เตียง 3 ฟุตครึ่ง มีตู้เสื้อผ้า ผนังปลายเตียงจะ built-in ชั้นวางทีวี เป็นทีวีแบบแขวนก็ได้ แล้วอีกห้องหนึ่ง เรามาดูไอเดียการแต่งบ้านตัวอย่างของเขากัน เป็นห้องนั่งเล่นส่วนตัว เห็นไหมถ้าสมาชิกไม่เยอะเนี่ย การจัดฟังก์ชัน การจัดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน แต่ละห้องแต่ละส่วนเนี่ย แล้วแต่เจ้าของบ้านจะพึงพอใจค่ะ โอ้โห เนี่ย เป็นห้องดูหนังส่วนตัว สบายเลย หรือว่าจะเป็นห้องทำงานโยกมาไว้ข้างบนก็ได้ เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงก็ได้ เสื้อผ้าเยอะ walk in closet แค่นั้นไม่พอ ฉันทำเป็นห้องแบบนี้เลย ก็ได้ นี่ไง พื้นที่ภายในทาวน์โฮมหลังนี้ อิ่มลงตัว เป็นยังไงคะที่ดูมาทั้งหมด โอ้ต้องบอกว่าลงตัวทุกอย่างเลยนะ location ก็ดีดี อยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน มอเตอร์เวย์ที่กำลังจะเสร็จในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า การเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นอย่างแน่นอน แล้วในโซนนี้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ ดัง ๆ มีให้เลือกเยอะเข้ามาภายในโครงการ Facility สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบเพียบพร้อมทุกอย่าง สภาพแวดล้อมในโครงการสวยน่าอยู่ และแบบบ้านของที่นี่นะคะ มีทั้งทาวน์โฮมที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นครอบครัว แล้วก็มีบ้านแฝดด้วยสำหรับครอบครัวที่ต้องการขยับขยายให้พื้นที่กว้างขึ้น ทั้งสองแบบเลย ราคาจับต้องได้ ต้องลองเข้ามาดูในสถานที่จริงนะคะ A Perfect Balance in Life สมดุลการใช้ชีวิตของที่นี่ น่าจะเหมาะเจาะกับเงื่อนไขของเราได้เป็นอย่างดีพลีโน่ ทาวน์ พระราม 2 ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ